สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ เรามาท่องคำศัพท์กันต่อนะ คำศัพท์เหล่านี้นะคะ นักเรียนสามารถเอาไปใช้ในการสอบกพท้องถิ่นครูตำรวจได้เลยนะ แล้วก็สนามอื่นๆ นักเรียนก็ใช้ได้นะคะ ไปค่ะ ไปท่องกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ temporary temporary ชั่วคราว tenant tenant ผู้เช่า terminate terminate ทำให้สิ้นสุด terrible terrible ย่ำแย่ terrific terrific น่าหวาดกลัวนะคะ เราจำทีละห้านะ อ่า เอาใหม่นะคะ temporary ชั่วคราว tenant ผู้เช่า terminate ทำให้สิ้นสุด terrible ย่ำแย่ terrific น่าหวาดกลัว อ่ะ จำนะ แล้วพี่จะจะถ่าย อ่ะ เราจำทีละห้าเนาะ เราจะได้ไม่ต้องปวดหัวมากนะคะ คำแรกค่ะ อ่า น้องบอกความหมายเนาะ พี่โจจะใบ้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ temporary ชั่วคราว terrible ย่ำแย่ terrific น่าหวาดกลัว terminate ทำให้สิ้นสุด tenant ผู้เช่า อ่า ได้ไหมห้าคำแรก ได้เนาะ ไปต่อค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ theoretical theo นะคะ radical ทฤษฎี theoretical ต่อไป theory theory ทฤษฎี thorough thorough ถี่ถ้วน tidy tidy เป็นระเบียบ tip tip เงินรางวัล tour tour การท่องเที่ยว tourism tourism การท่องเที่ยว tourist tourist นักท่องเที่ยว towel towel ผ้าขนหนู tower tower นะ tower นะ หอสูง หอคอยนะคะ ด้านบนเนี่ยจะอ่านเป็น tower tower นะคะมีจบด้วยลอลิงเนาะ towel ผ้าขนหนู tower หอคอยนะคะ มา เรามาทายคำศัพท์กัน อ่ะ ต่อไปคำแรกนะคะ theory theory ทฤษฎี thorough thorough ถี่ถ้วน tidy tidy เป็นระเบียบเรียบร้อย tour tour ท่องเที่ยว tourism การท่องเที่ยว tourist นักท่องเที่ยวนะคะ tower หอคอย tower ผ้าขนหนู โอเค อ่ะ ไปต่อค่ะ track track ร่องรอยทางเดิน trade trade การค้า tradition tradition ธรรมเนียมจารีต traffic traffic การจราจร training training การฝึกนะคะ การฝึกหรือการหัดเนาะ โอเค อ่ะ เรามาทายกันค่ะ track track ร่องรอย tradition tradition ธรรมเนียม traffic traffic การจราจร training training การฝึก trade trade การค้า ไปต่อค่ะ transfer transfer โยกย้าย transform transform เปลี่ยนรูป transformation transformation การเปลี่ยนรูป transit transit การผ่าน transportation transportation การขนส่ง tremendous tremendous ใหญ่โต trend trend แนวโน้ม trial trial การทดลอง triumph triumph ชัยชนะ trust trust เชื่อมั่น อ่ะ ทายกันค่ะ transform transform แปลว่าอะไรคะ เปลี่ยนรูป transit transit การผ่าน tremendous tremendous ใหญ่โต triumph triumph ชัยชนะ trust trust เชื่อมั่น transfer transfer โยกย้าย อ่ะ ไปต่อค่ะ turnover การพลิกกลับ turnover การพลิกกลับ unconditional unconditional ไม่มีเงื่อนไข understand understand เข้าใจรู้จัก ต่อไปค่ะ unfavorable นะคำเนาะ unfair นะ unfavorable unfavorable การเสียเปรียบนะคะอ่านยากเนาะเราแยกทีละคำเลย unfavorable นะคะหรือว่า unfavorable การเสียเปรียบนะคะ ต่อไป unfortunately นะคะ unfortunately นะ unfortunately น่าเสียดาย ต่อไปค่ะ uniform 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 นะคะอ่ะเรามาจำห้าหกคำแรกก่อนนะคะ turnover turnover แปลว่าอะไรคะ การพลิกกลับนะคะ unconditional ไม่มีเงื่อนไข unfortunately น่าเสียดาย uniform uniform unfavorable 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 sorry การเสียเปรียบนะคะ unfavorable นะคะ unfavorable โอเค ไปต่อนะคะ unspoiled ไม่เน่าเปื่อย unwrap แกะ แกะหมายถึงว่าแกะห่อนะคะ upcoming กำลังจะมาถึง update นะ update นะ update การทำให้ทันสมัย upgrade การยกระดับ upset การทำให้คว่ำ upstairs ชั้นบน utility ประโยชน์นะคะ bill ตั๋วนะพันธบัตรนะคะอ่ะเรามาจำกันค่ะ unspoil ไม่เน่าเปื่อย unwrap แกะ upcoming กำลังจะมาถึง update ทำให้ทันสมัย upgrade การยกระดับ upset การทำการเอ่อทำให้คว่ำ upstairs ชั้นบน utility ประโยชน์ bill ธนบัตรนะคะ ต่อไปค่ะ vacancy Vacancy ความว่างเปล่า ตำแหน่งว่างนะคะ vacancy vacant vacant ว่าง ว่างเปล่า vacation vacation ระยะหยุดงาน คือช่วงหยุด ต่อไปค่ะ vac นะตัวแรก vaccination vaccination นะการฉีดวัคซีน vaccination vaccination เราเน้นเสียงที่คำว่า ne vaccination นะการฉีดวัคซีน valuable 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 มีค่า ต่อไปค่ะ varied varied หลากหลาย อ่ะ เรามาจำหกคำแรกก่อนนะคะ vacancy vacancy ความว่างเปล่า vacation vacation การหยุดงาน vacant vacant ความว่างเปล่า valuable valuable มีค่า varied varied หลากหลาย ต่อไป vaccination vaccination การฉีดวัคซีน ต่อไปค่ะ variety variety ความหลากหลาย various various หลากหลาย vendor vendor ผู้ขาย venture venture กิจการ venue venue สถานที่เกิดเหตุ virus virus เชื้อไวรัส vital vital เกี่ยวกับชีวิต wage wage ค่าจ้าง walk away walk away นะ walkway นะทางเดิน walkway walkway sorry ทางเดินนะคะ walkway อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาจำคำศัพท์ค่ะ variety variety ความหลากหลาย vendor vendor ผู้ขาย various various หลากหลาย venture venture กิจการ virus virus เชื้อไวรัส Venue venue สถานที่เกิดเหตุ Vital vital เกี่ยวกับชีวิต Wage wage ค่าจ้างเงินเดือน Walkway walkway ทางเดิน ไปต่อค่ะ Warehouse warehouse โกดัง Warn warn เตือน เตือนสติ Warning warning การเตือน Warrant warrant เครื่องประกัน Warranty warranty การรับรอง อ่ะห้าคำแรกก่อนนะคะ Warehouse warehouse โกดัง Warn warn เตือน Warning warning การเตือน Warrant warrant เครื่องประกัน Warranty warranty การรับรอง ต่อไปค่ะ Wastage wastage การสูญเสีย Waterproof waterproof กันน้ำ Wealth wealth ความมั่งมี Website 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 Weight weight น้ำหนัก Welfare welfare สวัสดิการ Wholesale wholesale การขายส่ง Win win ทำให้ชนะ Withdraw withdraw การถอนออก Withdrawal withdrawal การถอนออกนะคะ อ่ะ ท่องพร้อมกันค่ะ Wastage wastage การสูญเสีย Waterproof waterproof กันน้ำ Wealth wealth ความมั่งมี Website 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 Weight weight น้ำหนัก Welfare welfare สวัสดิการ Wholesale wholesale การขายส่ง Win win ชัยชนะมีชัยนะชนะเหมามีชัย Withdraw withdraw การถอนออก Withdrawal withdrawal นะการถอนออก ต่อไปค่ะ Workshop workshop การปฏิบัติการนะคะ Worth worth มีค่าเพียงพอ ต่อไปค่ะ worthless worthless ไร้ค่า wrap wrap ห่อนะคะ มัดพันไว้ yearly yearly หนึ่งปี เกี่ยวกับหนึ่งปี อ่ะ เราจำคำแรกค่ะ workshop workshop การปฏิบัติการ worth worth มีค่าเพียงพอ worthless worthless ไร้ค่า wrap wrap ห่อมัดพัน yearly yearly ทุกปี yield yield ให้ผลผลิตนะคะ yield youth youth ความเยาว์วัย ต่อไปค่ะ criteria criteria เกณฑ์บรรทัดฐาน zone zone โซน credit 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 นะคะ ต่อไป critical critical วิกฤต criticize criticize วิจารณ์ crowd crowd เบียดเสียด crucial crucial อย่างถึงพริกถึงขิงนะคะหรือว่า crucial เนี่ยอ่าก็ถึงพริกถึงขิงเนาะโอเคอ่าโอเค มานะอ่านมามาจำด้วยกันเลยนะคะ yield yield ให้ผลผลิต youth youth ความเยาว์วัย criteria criteria บรรทัดฐาน zone zone เขตโซน credit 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 critical critical วิกฤต criticize criticize ติเตียนวิจารณ์ crowd crowd เบียดเสียดนะคะ crucial crucial อย่างถึงพริกถึงขิง โอเค ไปต่อนะคะ barber barber ช่างตัดผม cook cook พ่อครัว dancer dancer นักเต้น dentist dentist หมอฟัน doctor doctor หมอ driver driver คนขับรถ farmer farmer ชาวนา Lawyer lawyer ทนาย Nurse nurse พยาบาล Policeman policeman ตำรวจ Postman postman บุรุษไปรษณีย์ Singer singer นักร้อง Soldier soldier ทหาร Student student นักเรียน Teacher teacher ครูนะคะ อ่ะ มาท่องกันค่ะ Barber ช่างตัดผม Cook พ่อครัว Dancer นักเต้น Dentist หมอฟัน Doctor หมอ Driver คนขับรถ Farmer ชาวนา Lawyer ทนาย Nurse พยาบาล Policeman ตำรวจ Postman บุรุษไปรษณีย์ Singer นักร้อง Soldier ทหาร Student นักเรียน Teacher ครูนะคะ ไปต่อค่ะ About ประมาณ Above บน Act แสดง Add บวก After หลังจาก Again อีกครั้ง Against ต่อต้าน ต้าน Air อากาศ All ทั้งหมด Also ด้วยกัน Always เสมอ And และ Another อีกหนึ่ง Answer ตอบ คำตอบ Any ใดๆ นะคะ ใดๆ หรือว่าไม่เลย อ่ะ ไปค่ะ About about ประมาณ Above above บน Act act แสดง Add add บวก After after หลังจาก Again again อีกครั้ง Against against ต้าน Air air อากาศ All all ทั้งหมด Also also ด้วยเช่นกัน Always always เสมอ And and และ Another another อีกหนึ่ง Answer answer ตอบหรือคำตอบ Any any นะคะ ใดๆนะใช้ในการตอบประโยคแบบปฏิเสธอะไรอย่างนี้นะฉันเช่น ฉันไม่มีเงินเลยนะ I don't have any money นะคะตอบประโยคปฏิเสธนั่นเอง ต่อไปจ้า area area พื้นที่ as as เท่ากันนะคะหรือราวกับว่า ask ask ถาม at at ที่ back back หลังหรือว่ากลับ base base ฐาน be be เป็นอยู่คือ because because เพราะว่า before before ก่อน begin begin เริ่ม best best ดีที่สุด better better ดีกว่า between between ระหว่าง big big ใหญ่ bird bird นก อ่ะ มาค่ะ ท่องด้วยกันค่ะ area พื้นที่ as ราวกับ ask ถาม at ที่ back หลัง กลับ base ฐาน be เป็นอยู่คือ because เพราะว่า before ก่อน best ดีที่สุด better ดีกว่า begin เริ่ม between ระหว่าง big ใหญ่ bird นก อ่ะ นะคะ อ่ะ เราจบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาท่องกันต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ